ชิ้นนะครับ ให้ลูกได้รับประทานกัน
ต้องแบ่งครึ่งมันยาวหน่อย
มันใหญ่มากเลย เอาละโอ้โหหวานนี่
นี่สุกแล้วเนี่ยเห็นป่ะ
โอ้ยน่ากินจังเลย กินกับข้าวเหนียวมะม่วงก็ได้นะ ได้ไหม
ได้แต่มันไม่ได้สุกมาก
สุกแบบ เริ่มสุกมีกรอบๆนิดๆ
อ่าใช่ ข้างนอกจะกรอบแต่ข้างในสุกเห็น
โหน้ำลายไหล ก็ผลไม้มะม่วงเนี่ยนะช่วงฤดูร้อนเนี่ยช่วงนี้เมษาเนี่ย ก็เป็นที่นิยมกับการกินกับ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมะม่วงนะไม่หล่นนะ
ไม่เป็นไร
เอาละใส่มาเรื่อยๆนี่วิธีปอกนะครับ ถ้าเป็นเด็กๆดูก็ให้ผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะจะปอกมะม่วงเนี่ยเด็กเล็กๆเนี่ย อันตราย นะครับ ใจเย็นๆ
เนื้อจะเยอะค่ะพัน
เนื้อเยอะมากเลย แต่กลิ่นหอมนี่สิชื่นใจเลยยังกับผึ้งน้ำผึ้งเลยนะ ผิวมันนะ สุกๆอ่ะ ผิวสีเหลืองทองเลย นี่นะง่ายๆนะเราไปสวนอัมพวา ใช่ไหมเราก็พบกับสิ่งดีๆพบกับธรรมชาติแล้วก็ยังพบกับผลไม้แปลกๆผลไม้ที่อร่อยหอมหวาน ราคาเนี่ยไม่แพงเลย นี่ปอกก็ต้องระวังนะครับถ้าเด็กๆต้องให้มีผู้ปกครองดูนะ ผู้ใหญ่ปอกก็ต้องระวังว่ามันลื่นเนี่ยสุกมาก สุกสวยงามมากๆเลย รสชาติเป็นไงเนาะรสชาติต้องหวานเพราะว่าปกติที่เราชิมมา ตอนมันก็หวานใช่ไหม
มันหอมเหมือนคล้ายแอปเปิลค่ะพันเนี้ย
อ๋อครับ
กลิ่นกรอบๆ
อร่อยกินอ๋อคล้ายคล้ายแอปเปิ้ล
มันคล้ายแอปเปิลเหมือนกินแอปเปิลค่ะ
อืม
ไม่ถ่ายไม่ต้องถ่ายแต่ลองชิม
เป็นไง
มันจะมันแบบ หวานหวานแบบ
อืม
แต่อธิบายไม่ถูก
อืม
ไม่เหมือนมะม่วงที่กินเนี่ยไม่เหมือน มันไม่เหมือนทั่วไปไง นะมันแบบว่า
อร่อย ได้ชิมแล้วครับ อร่อยเลย ยังกรอบนิดๆรสชาติหอมแล้วก็หวาน
น่าอร่อยดีนะ มันหอมหอม
อืม อืม
อร่อย
อร่อย
หวานมันนะคะ หวานมันจะมีกลิ่นหอมหอม
เหมือนเสียงมีกรอบๆด้วยนะ
ข้างในข้างนอกยังกรอบๆค่ะ